เว็บไซต์หาคู่ที่ครูตาลเองเจอคู่ และสอนสาวๆหาคู่และเจอคู่แล้วหลายคนเนี่ยนะคะ เล่นฟรีหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
สมัครสมาชิกอะ ทำด้วยตัวเองอะค่ะใช่ทำฟรีได้เลยเข้ามาเล่นอะเล่นได้เขาจะมีสมาชิกอยู่4ระดับ เราเข้าไปเล่น แบบฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้คือสมัครเองทำเองทุกอย่างเลยก็เข้าไปเล่นเป็นสมาชิกแบบมาตรฐานหรือแบบฟรีได้ตุ๊กตาสีเทาแบบเนี้ยเหมือนผู้ชายคนนี้ก็เป็นตุ๊กตาสีเทาแบบเนี้ยเราจะแชทคุยกับหนุ่มที่เป็นระดับเดียวกันไม่ได้แต่เราแชทคุยกับหนุ่มที่ต่างระดับได้ โอเคไหมคะ ทีนี้ และแบบอื่นๆล่ะคืออะไร ทั้ง3แบบสีเหลืองทองสีน้ำเงินสีดำเนี่ยค่ะคือคนที่จ่ายเงินอัปเกรดเป็นสมาชิกพิเศษในการมาเล่นในเว็บไซต์หมายถึงยังไงแบบทองเนี่ยแบบที่ถูกสุดแบบน้ำเงินเป็นแบบราคาระดับกลางนะคะ แบบสีดำก็เป็นแบบเพชรซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุด โอเคไหมมีสมาชิกเราจะเห็นอยู่ตุ๊กตาต่างกันเนี่ยคือมี4ระดับแบบนี้นะคะทีนี้แล้วจะจ่ายยังไงหรืออยากไปดูเนี่ยกดไปดูได้เลยอย่างเวลาเราเห็นหนุ่มส่งข้อความมาหาเราแล้วเราอ่านไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะกดไปดูได้เลยอัปเกรดเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าจะมีราคา3แบบใช่ไหมทองแพลตินัมเพชรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแพลตินัมก็คือแบบราคาระดับกลางนะแล้วก็แบบเพชร ระยะเวลาในการจ่ายก็มีแบบ1สัปดาห์1เดือนนะคะ3เดือน12เดือนอันนี้คือจ่าย 8,800 บาทเนี่ยเล่นได้12เดือน เห็นไหมคะ เฉลี่ย733บาทต่อเดือนอันนี้คือจ่ายครั้งเดียวเล่นได้12เดือนใช่ไหม อย่างแบบนี้3เดือนก็คือ เนี่ยนะคะดูราคาตรงนี้ได้เลยฝั่งขวาอันนี้คือเฉลี่ยรายเดือน แล้วถ้าพี่มีบัตรอะค่ะพี่จ่ายด้วยบัตรของตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าพี่มีบัตรพี่สามารถใช้บัตรของตัวเองที่มีตราสัญลักษณ์วีซ่าอยู่หน้าบัตรนะคะจ่ายด้วยตัวเองได้เลย นะคะแล้วก็กดอัปเกรดเดี๋ยวนี้ทำตามขั้นตอนที่เขาให้เราป้อนนะคะป้อนชื่อป้อนข้อมูลต่างๆเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็เลขที่เลขหน้าบัตรรหัส3จุดอะไรเหล่านี้นะคะแล้วก็ตัดชำระเงินได้เลยถ้าไม่มีบัตรล่ะต้องฝากครูตาลจ่ายผ่านแอป Skrill แอปนี้ไม่ใช่ทุกคนมีนะคะคือครูตาลก็สมัครแอปนี้ มันก็มีขั้นตอนที่ซับซ้อนอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อผ่านเงินให้พี่ๆนี่แหละซึ่งยอดจ่ายราคาเท่ากันนะคะ แบบนี้แล้วกันครูตาลเล่าให้ฟังแบบนี้แต่ถ้าฝากครูตาลจ่ายนะครูตาลจะจ่ายให้ได้แบบ3เดือนกับแบบ12เดือนนะคะเพราะแอป Skrill แอปเนี้ยเขาเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศเนาะพี่ๆเขาจะไม่รับชำระยอดเงินที่ต่ำกว่า 2,000 เขาจะไม่ตัดค่ะครูตาลก็อยากจะจ่ายให้ทั้งหมดนั่นแหละนะแต่ เขาเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศเขาไม่ตัดยอดเงินที่ต่ำกว่า 2,000 นะคะเพราะฉะนั้นครูตาลจะอัปเกรดให้ได้แบบ3เดือนกับแบบ12เดือน เนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่คนถามครูตาลบ่อยมากๆ ไม่ว่าจะอัปเกรดเองหรือฝากครูตาลอัปเกรดนะคะ คือครูตาลสรุปให้หน่อยว่า <laughs> ควรจะจ่ายแบบไหนนะครูตาลมองว่ามันแล้วแต่ประโยชน์ที่พี่จะเล่นนะคะ หรือปัจจัยส่วนบุคคล วิธีพิจารณาว่าเราควรจ่ายดีไหมอ่ะหนึ่งความสามารถในการจ่ายของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนมองเห็นเงินยอดนี้โอ๊ยบางคนรายได้ดีเขาไม่ซีเรียสไง หรือบางคนเห็นความสำคัญเรื่องนี้มันก็เยอะอยู่ แต่เรามองว่ามันสำคัญ มันเปลี่ยนชีวิตเราได้หรือว่าเราตั้งใจจริงๆเรามองเห็นได้แล้วแหละว่าเรามีลุ้นมากๆ บางคนก็อยากจะใช้ คือบางคนบอกซื้อหวยอ่ะ <laughs> บางคนบอกสมมุติว่าอย่างเงี้ยค่ะ แบบแพลตินัม 12 เดือนนะคะ 4,000 กว่าบาท บางคนบอกว่าซื้อหวยปีหนึ่งหรือเดือนหนึ่งเนี่ยยังมากกว่านี้ เขาก็ไม่เสียดายอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี้ยมันเป็นซื้อโอกาสให้กับชีวิตบางคนก็มองอย่างนี้ถูกไหมครูตันตอนครูตันเล่นครูตันก็อัปเกรดเหมือนกัน พี่ๆต้องรีบเล่นนะ รีบเล่นรีบศึกษาเครื่องมือเหล่านี้ เพราะเมื่อก่อนครูตันเล่นเมื่อ 6 ปีที่แล้วอ่ะเขามี 2 ระดับเองนะ มีแบบทองกับแบบแพลตินัม <laughs> ครูตันก็เล่นแบบแพงสุดเลยค่ะ แบบแพลตินัม <laughs> ความว่าอยากเป็นสาวสวยเฉิดฉายนะ <laughs> นี่ เห็นไหมเขาเพิ่มแบบเพชรมา ซึ่งแพงกว่าเท่าตัว แพงกว่าแบบแพลตินัมเท่าตัว แล้วแน่นอนประโยชน์มันก็มากกว่าแน่นอนค่ะ นะคะเขาอะสร้างเว็บไซต์นี้มาเนาะเขาก็สร้างช่องทางมาเว็บไซต์ไทยคิวปิดก็เหมือนหลายๆเว็บไซต์เหมือน Tinder เหมือนทั่วๆไปเมื่อก่อนเล่นฟรีใช่ไหม Tinder พอเริ่มนิยมมันก็ทุกๆอันเหมือนกันนะคะก็เป็นการทำธุรกิจของเขาเนาะเพราะเขาสร้างช่องทางให้คนมาเจอกันในนี้เขาก็มีต้นทุน เขาก็ต้องหารายได้ซึ่งมันแล้วแต่เรามองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้หรือความสามารถในการจ่ายเราแค่ไหนแต่ถ้ามันเยอะแล้วเราเดือดร้อนนะอย่าทำถ้ามันเยอะสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องเดือดร้อนไปยืมเงินคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง โอเคไหมคะมันไม่ใช่เรื่องเพราะมันเป็นการซื้อโอกาสให้กับตัวเองเพิ่มตัวเลือกให้เราเจอคนมากยิ่งขึ้นเพิ่มโอกาสให้กับเราเนาะ อัปเกรดมันจะพร้อมไปด้วยกับการที่หนึ่งเราพอแชทพูดคุยภาษาอังกฤษได้บ้างหรือเรามีโปรไฟล์ที่ดีอะค่ะ พี่จะไปไวมากและพี่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการคนแบบไหนพี่จะไปได้ไวมากแต่พี่ยังงงๆมาเล่นเนี่ยยังไม่รู้เลยเมนูอะไรใช้ยังไงพี่ยังงงพี่ก็จะยิ่งงงไปใหญ่เลยนะคะ และเครื่องมือที่เราเล่นนะคะ หลายคนยังงงอยู่เลยว่า เครื่องมือที่ใช้เล่นนะ เราเล่นผ่านเว็บไซต์นะคะคำว่าเล่นผ่านเว็บไซต์คืออะไร แบบแรกอันด้านบนนี้นะคะเห็นไหมคะแอป APP อันเนี้ยนะอยู่ใต้หน้าครูตันเนี่ย แอปอะคือแอปที่เราดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งในมือถือคนส่วนใหญ่แหละที่ไม่ค่อยดูไลฟ์ครูตาลก็ไปเล่นในแอปเพราะมันเล่นง่ายหรือไปฟังใครสอนมา ก็ไม่รู้เลยนะ แบบนี้ค่ะเราเอามาติดในมือถืออย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแอป อันนี้เรียกว่าแอป ส่วนเว็บไซต์ฝั่งขวามือที่ติ๊กถูกที่พี่ๆเห็นเนี่ยนะ เนี่ยค่ะ ฝั่งเนี้ยนะคะ เว็บไซต์เนี่ยค่ะ เราต้องเข้าใช้งานผ่าน Google หรือ Chrome แบบนี้ค่ะ มือถือของเราทุกคนน่ะจะมี Google หรือ Chrome อยู่แล้ว แบบนี้อุตันเอาให้ดูนะ สอนขยันขยันสอนนะเนี่ย เอาไปทำให้ครูตาลด้วยนะครูตาลขยันขยันสอนพี่ๆรู้ไหม สอนละเอียดละเอียด อยากให้เข้าใจ อยากให้ได้คู่ อย่าดื้อเลยนะครูตาลเหนื่อย <laughs> เวลาครูตาลเจอคนดื้อๆแบบโอ้ยเราปรารถนาดีเราบอกเราแนะนำเรื่องดีๆเขาก็เถียงเราสอนเราครูตาลก็ bye bye เลยนะ ดีแล้วครูตาลไม่บล็อก <laughs> เหนื่อยใจแทนอะ <laughs> นี่มือถือเราอะค่ะ มี Google มี Chrome อย่างเงี้ยอยู่แล้ว ทุกๆคนอะพี่ๆเห็นอยู่เนาะลูกศรชี้อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในนี้แหละทุกคน เราเข้าแบบนี้แหละค่ะ พอเข้าไปเราก็กดค้นหา พิมพ์คำว่าไทยคิวปิดภาษาไทยก็ได้ เราก็จะได้หน้าตาแบบเว็บไซต์แบบที่ครูตาลอะสอนแบบนี้ พี่จะเล่นเมนูพิเศษได้อย่างเยอะเลย โดยเฉพาะคนที่อัปเกรดสมาชิกนะ ตายน้ำตื้นบ่ได้เด้อ พออัปเกรดแล้วก็ไปเล่นในแอป ในแอปแทบจะไม่มีเมนู เรียกว่ามันจะช่วยอยู่ค่ะ พอเล่นในแอปนะ พี่จะได้ข้อความเยอะขึ้น แต่มันมีเมนูพิเศษมากกว่านั้นในการช่วยพี่ให้ค้นหาคนที่ใช่ในการแมทคู่ ในการเลือกคน ในการเลือกประเทศ ในการเล่นเมนูพิเศษ มันมีในเว็บไซต์แบบนี้ มันไม่มีในแอป ในแอปมันเป็นเมนูแบบย่อ เขาไม่ได้ใส่ทุกเมนูไปในนั้น อันนี้คือครูตาลพาเล่นเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยเนี่ย
ครูตาลขอเล่าให้ฟังเพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ทราบนะคะว่าครูตาลมีโปรแกรมสอนเทคนิคการเล่นเว็บไซต์หาคู่ต่างชาตินะคะ เป็นเทคนิคขั้นสูงที่จะช่วยให้คุณเจอคนที่ใช่ได้ด้วยนะคะ จากเว็บไซต์ไทยคิวปิดและเว็บไซต์ในเครือที่ครูตาลสอนและยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ ซึ่งในนี้ค่ะมี 10 บทเรียนที่สำคัญจำเป็นมากๆ ยกตัวอย่างให้ดูเหมือนพาทำพาเล่น guideline แนวทางในการเล่นเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนนะสมัครเป็นแล้วค่ะ สมัครได้แล้วไปเล่นอยู่ในนั้นแล้วแต่ติดกับดักตรงนี้แหละค่ะ คือเล่นไม่เป็น ไม่รู้ว่าเมนูต่างๆใช้ยังไงคืออะไร หลายคนก็ไปเล่นในแอปด้วยซ้ำ ซึ่งเมนูไม่เหมือนครูตาลเลยที่สอนนะคะ แบบที่ครูตาลสอนเนี่ยจะเป็นเมนูแบบละเอียดแล้วมันจะช่วยให้เราค้นหาคนที่ใช่ได้ง่ายยิ่งขึ้น เข้าใจวิธีการหรือเทคนิคต่างๆในการเจอคนที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนะคะใครที่ติดปัญหาตรงนี้แล้วก็สนใจนะคะ ก็สามารถทักข้อความแจ้งครูตาลได้นะคะ โปรแกรมเนี้ยปกติแล้วราคา 1,900 นะคะ ตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่ 1,200 บาทนะคะสำหรับโปรแกรมเทคนิคการเล่นเว็บไซต์
สำหรับคนที่มีโปรไฟล์อยู่แล้ว และอยากเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปจอยในโปรแกรมนี้ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่อยากทำใหม่เลยนะคะทำใหม่หมดทุกอย่างทั้งโปรไฟล์ ให้ครูตันทำโปรไฟล์ภาษาอังกฤษ เรียนรู้เทคนิคการเล่น ให้ครูตันคอยช่วย guideline เป็นที่ปรึกษาให้ โปรแกรมเนี้ย 4,900 นะคะ ได้ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ได้โปรไฟล์ที่ดี ใช้ได้ตลอดไปจนกว่าจะเจอคู่เลยค่ะ ไม่อยากบอกว่าตลอดชีพ เพราะเราก็ไม่ได้อยากจะหาคู่ไปตลอดชีพถูกไหมเราก็อยากเจอคู่ไวๆแล้วก็ออกจากเว็บไซต์ไวๆแบบนั้นนั่นเองนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะอัปเกรดสมาชิกนะคะ อยากมีโอกาสในการเลือกคนในการเจอหนุ่มๆมากยิ่งขึ้น และอยากจะฝากครูตาลเป็นผู้ผ่านเงินจ่ายให้นะคะครูตาลก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เหมือนที่แจ้งนะคะ ครูตาลจะจ่ายให้ได้แบบ 3 เดือนกับแบบ 12 เดือนเท่านั้น ถ้าอยากให้คุ้มค่าและก็อยากประหยัดงบก็แนะนำเป็นแบบแพลตินัมหรือแบบเพชรแบบนี้ค่ะ จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็มีเพื่อนๆฝากครูตาลจ่ายแบบนี้เยอะเหมือนกันค่ะ ได้ข้อความได้ connection กับหนุ่มๆบางทีเป็นเพื่อนกันมีมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของจะตั้งใจจะไปคบกันเป็นแฟนได้อย่างเดียวค่ะอาจารย์ช่วยเรื่องอะไรก็ข้อความมาแจ้งได้เลยค่ะ